วันนี้ผมมาแถลงนโยบาย SMEs สร้างไทย คนตัวเล็กสร้างชาติครับ วันนี้เองถ้าเรามองถึง SME ใน สาม ปีที่ผ่านมา ที่แน่นอนก็คือเรื่องหนี้ สิ่งสำคัญก็คือวันนี้เองทุกคนเนี่ย SME ตัวเล็กๆเนี่ยรายเล็กๆนะครับแม่ค้าแม่ขายทั้งหลายเนี่ยเป็นหนี้นอกระบบอยู่มากมาย ทางพรรคไทยสร้างไทยเรามีนโยบาย สาม เรื่องด้วยกันนะครับสำหรับนโยบายของพรรคหนึ่งคือสร้างพลังของคนตัวเล็ก ประเด็นที่สองคือสร้างรายได้ ประเด็นที่สามก็คือสร้างโอกาสและความสุขให้กับ SME ครับเรามีกองทุนฟื้นฟูหนี้เสียนะครับเพื่อจะแก้หนี้ SME เรามีกองทุนที่จะตั้งขึ้นมา SME ไทยสร้างไทยขึ้นมา เพื่ออะไรเพื่อที่จะช่วยผลักดันในเรื่องทุกเรื่องของ SME ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของการที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจของเขากลับขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเราก็จะมีกองทุนเครดิตประชาชน ให้สามารถที่กู้ยืมได้กับทุกคนนะครับสามารถที่จะกู้ยืมตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาทสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เรามองถึงปัญหาเรื่องหนี้ ที่สำคัญก็คือว่าการปลดล็อกกฎหมายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยร้านค้านะครับทุกอย่างนะครับการจดทะเบียนทุกอย่างนะครับการทำธุรกิจทุกอย่างมันมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายแล้วมีกฎหมายที่เป็นอุปสรรคในการทำธุรกิจเยอะมากสำหรับ SME โดยเฉพาะกฎหมายอย.ซึ่งพรรคเองเคยได้นำเสนอแล้วว่าอย.เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นอุปสรรคของ SME ในการทำธุรกิจการจดแจ้งแก้ไขเรื่องอย.เราเคยแจ้งไว้แล้วว่าภายในเจ็ดวัน ถ้าเราเป็นรัฐบาลเนี่ยแก้ได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนการแขวนกฎหมายทั้งหมดที่เราศึกษามามี หนึ่งพันสามร้อย กว่าฉบับนะครับเราจะแขวนกฎหมายเหล่านี้ในส่วนส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างรายได้เพราะฉะนั้นเรื่องเมื่อหนี้หมดนะครับหรือหนี้เบาบางลงรายได้เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเราจะมองยังไงให้ SME มีโอกาสเข้มแข็งในการสร้างรายได้สำหรับ SME เราจะมีนิคมนะคลัสเตอร์เขตเศรษฐกิจพิเศษสำหรับ SME อย่างเช่นมีคลัสเตอร์ของนิคมอุตสาหกรรมทางด้านอาหารมีคลัสเตอร์ของนิคมอุตสาหกรรมทางด้านเครื่องสำอางเหล่านี้เป็นต้นเพื่อให้ SME เหล่านี้ได้ใช้ประโยชน์กับสาธารณูปโภคของรัฐที่ได้ลงทุนไว้ไม่ว่าจะเป็นตรง อี ซี ไม่ว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษตรงไหนเราสามารถที่จะผลักดันขับเคลื่อนสร้าง infra ให้กับ SME ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี เรื่องของการวิจัยเรื่องของสถานที่แสดงสินค้าทั้งหลายนะครับสิ่งสำคัญคือ SME ต้องได้แต้มต่อครับ และที่สำคัญคือเราจะมุ่งรายได้เข้ามาให้กับ SME มากขึ้นเรามีเรื่องของการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจของเราฟื้นฟูในวันนี้นะครับจะเห็นได้ว่า สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเศรษฐกิจเราดีขึ้นด้วยการท่องเที่ยวเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นเพราะว่าเข้าไปช่วยเหลือ SME อย่างมากมายเพราะฉะนั้นเรามีนโยบายที่จะจัดอีเวนต์ใหญ่ๆในการท่องเที่ยว สิบสอง อีเวนต์อย่างน้อยเนี่ยเดือนละอีเวนต์ทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยมีการท่องเที่ยวมาทุกเดือนใน ในทั้งปีนะครับ เพื่อจะช่วยให้ SME สามารถเติบโตได้ จี ดี พี ของการท่องเที่ยวเราประเมินว่าควรจะโตกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่เรามอง และที่สำคัญคือ จี ดี พี ของ SME วันนี้เองเรามีน้อยมากครับ สามสิบ เอ่อ ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น จี ดี พี SME จะต้องโตไปถึงไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือจะทำให้ SME อยู่รอด ทำให้คนตัวเล็กอยู่รอด แล้วก็จะสร้างโอกาสและความสุขของกับให้กับ SME นั่นคือนโยบายที่สามของเรา นโยบายของพรรคไทยสร้างไทยที่ต้องการให้ผลักดันเกิดขึ้น ให้ SME เป็นวาระแห่งชาติ ถ้าพรรคไทยสร้างไทย ได้มีโอกาสเข้าบริหารรัฐบาล ยืนยันแน่นอนครับ SME เป็นหัวใจหลัก คนตัวเล็กคือการที่เราต้องช่วยเหลือเขาจริงๆ และคนเหล่านี้ถ้าเติบโตขึ้นมา ประเทศเราจะ เจริญเข้มแข็งอย่างแน่นอนครับ
หัวหน้าทีมของเรานะประธานยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจของเราโตมาจาก SME รู้ดีทำมากับมือทำจริง รู้จริง มีวิธีทำและจะ ทำให้ SME ของไทยนั้น เพิ่มรายได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ได้อย่างแน่นอนภายในปี เจ็ดสิบ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณหญิงครับ วันนี้พรรคไทยสร้างไทยเห็นความสำคัญถึงคนตัวเล็ก และ SME เราถึงมาบอกถึงนโยบายของพรรคไทยสร้างไทย นี่คือรายการปลดล็อกเศรษฐกิจจากสุพันธุ์มงคลสุธีครับ